สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคม มาดูว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนะคะ ความดุเดือดร้อนแรงข่าวเซอร์ไพรส์ ของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมไพ่อยากจะบอกอะไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกมาดูค่ะ พลังงานแห่งกลุ่ม พลังงานแห่งลมค่ะ คุณคือเอฟเฟกต์ทางความสำเร็จ ของตัวเอง สิ่งใดที่คุณคิด สิ่งใดที่คุณรู้สึก กำลังจะกลายเป็นจริง พิจิก นี่คือคุณเลย นะคะ แล้วก็ไฟ lighten lighten up Be proud of yourself จงภูมิใจในตัวตนของตัวคุณเอง พลังงานแห่งดินนะคะ สัญญาณที่บอกว่าภูมิใจในตัวเองกับ ความสำเร็จที่คุณมีในตอนนี้เวลานี้ถึงแม้ว่า มันจะไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้น แต่มันคือคุณมาไกลมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นความสำเร็จอีกแบบหนึ่ง อีกสิ่งหนึ่งที่คุณเจอ ไม่ว่ามันอาจจะล้มอยู่ มีอุปสรรคอยู่ แต่มันคือมันคือความสำเร็จในจุดนั้นที่เราทำมา เราลองผิดลองถูกมา เราตัดสินใจเรากำลัง อยู่ตรงนั้นนะ ความสำเร็จคือเรา เราก็มีอ่ะ เรามี เรามี สิ่งของนะที่เราอยู่ในห้องเราอยู่ในบ้านเรา มันคือความสำเร็จที่เราซื้อ มีเงินซื้อมานะคะ อะไรบางอย่างที่ขอบคุณตัวเองว่าอะไรที่เป็นความสำเร็จของคุณที่ผ่านมานะคะ เหมือนทบทวนในสิ่งสิ่งนั้น เหมือนเข้าใจในสิ่งสิ่งนั้นให้มากขึ้น เพราะว่าคุณกำลัง เติบโตนะคะ ไปสู่แสงสว่างของการเปลี่ยนแปลง เฉิดฉายด้วยพลังของตัวตนของคุณเห็นไหมคะ ลมน้ำแล้วก็ไฟ เริ่มต้นจากความคิดของคุณ ไอเดียของคุณ เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณกำลังคิดสะท้อนถึงเป็นความรู้สึกของคุณ สัญชาตญาณของคุณ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ออกยาว ปล่อยว่างๆ สบายๆ ชาวราศีพิจิก คุณเป็นคลื่นพลังงานแห่งน้ำอยู่แล้ว แล้วนี่คือสัญญาณของการที่คุณกำลังโชว์ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ของตัวคุณเอง คุณกำลัง คือ คุณมีความสุขมากนะ ด้วยพลังงานของ energy คุณมีทุกอย่างพร้อมเลยทีเดียว เห็นไหมคะ ดอกไม้ ต้นไม้ น้ำ บ่อน้ำที่เขียวมรกตขณะนี้นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มฉ่ำที่มี ถึงแม้ว่าภายนอกมันจะเป็นหิน เป็นความ เป็นก้อนหิน เป็นภูเขาอะไรบางสิ่งอย่างที่ ที่ยังคง บางอย่างมันเรา เราไม่เรา control ไม่ได้นะ สิ่งที่สำคัญคือการ control ตัวเอง คือการมั่นใจในตัวเอง คือการเฉิดฉายในเส้นทางของเป้าหมายของตัวเราเอง ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ของชาวราศีพิจิกกันนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพิจิก สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกคะ ในเดือนตุลาคม Renewal Rebirth ค่ะ Reflex Reflection เกิดขึ้นสองใบ คุณสะท้อนถึง อนาคตของคุณ ผลลัพธ์ที่คุณทำไว้กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ชาวราศีพิจิก เจ็ดดาบ ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณ แปดไม้เท้า แล้วก็สามถ้วย และสี่ดาบเกิดขึ้น เก้าถ้วยเกิดขึ้น นี่คือสัญญาณของคุณ ห้าดาบ และนี่คืออัศวินถ้วยสวยงามมาก ไม่ว่าคุณผิดพลาดในเรื่องของอะไรนะคะ เลือกและตัดสินใจด้วยหัวใจของคุณอีกครั้ง เราล้มแล้วเราลุกขึ้นมาได้ใหม่เสมอ เพราะว่าเรากำเรามีชีวิตอยู่นะคะ เรามีชีวิตที่ที่มีความฝันมีแรงบันดาลใจ แล้วก็มีพลังใจ ใบแรกเลยคือ Rebirth การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ผลลัพธ์บางอย่างที่เป็นคุณค่าในตัวตนของคุณกำลังสะท้อนถึงความสำเร็จ สะท้อนถึงผลลัพธ์ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏเกิดขึ้น คุณกำลังได้ตัดสินใจได้เริ่มต้นได้ตัดสินใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างในการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เพราะฉะนั้นอะไรในช่วงตุลาคมนี้ต้องถึงเวลาที่แบบ จะปล่อยวางในสิ่งที่ control ไม่ได้ จง control ตัวเองนะคะ อะไรที่ใครทำอะไรก็ตามอาจจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งสิ่งนั้น แต่คุณเชื่อมั่นในพลังงานของคุณนะชาวราศีพิจิก เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณของแปดไม้เท้า speed นะคะ พลังงานบางอย่างในตัวตนของคุณ สัญชาตญาณในตัวตนของคุณกำลังเร่ง speed บางอย่างให้คุณได้พบ ให้คุณได้ตัดสินใจ ให้คุณได้เจอ ให้คุณได้ ได้ทำในสิ่งสิ่งนั้น ให้เคลียร์ ให้ชัดเจน ให้ให้หลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนั้น สมมติว่าเรายังไม่ได้ทำในสิ่งนั้น เราเก็บสิ่งนั้นไว้นานแล้วเรายังไม่ทำเลย คุณจะได้ทำ หรือคุณจะได้ตัดสินใจ หรือคุณจะได้แบบ เหมือนจัดวางอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ ให้มันให้มันจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ เพื่อให้มันเคลียร์กับอะไรอะไรบางอย่างที่เป็นเก่าๆเดิมๆ เพื่อที่ทำให้เราสะท้อนถึงผลลัพธ์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เช่นเราอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห ห้องเรารกมากเลยถึงเวลาแล้วที่เราจะได้จัดห้องตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ จากที่เราแบบผลัดวันประกันพรุ่งมานานอะไรแบบนี้ สามถ้วย จะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน หรือว่าเซอร์ไพรส์หลายทิศทางกำลังจะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารการติดต่อ หรือว่าการเติบโตขยับขยาย การได้ออกไปเฉลิมฉลอง การได้ไปท่องเที่ยว การได้ตัดสินใจ อะไรบางอย่างอย่างรวดเร็วกระทันหัน เพราะฉะนั้นสี่ดาบคือการ control และใจเย็นๆนะคะ มีสติมีสมาธิกับตัวเองนะ สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้ Wishes Dreams Happiness ความสุขของคุณนำความฝันของคุณเข้ามา ความสุขของคุณนำความจริงเข้ามา นำความฝันสู่ความเป็นจริง คุณกำลังได้ เลือกได้เจอได้พบในสิ่งที่คุณรอคอย ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ หรือว่าการตัดสินใจ การได้มิตรภาพใหม่ๆ การได้สร้างความสำเร็จใหม่ๆ การเดินหน้าไปสู่ คุณค่าของความสำเร็จ successful ของตัวเองนะคะ ราชาเหรียญเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ นี่คือสัญญาณของการเติบโตก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จของราชาเหรียญผู้ซึ่ง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ มีความมั่งคั่งความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ และทิศทางของคุณค่าในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนอะไรบางอย่างในเดือนตุลาคมทำให้คุณอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในการ สร้างคุณค่าเล็กๆน้อยๆจากตัวเอง สู่ความสำเร็จในทิศทางในด้านอื่นๆ เช่นสมมติว่าเราอาจจะรู้สึกว่า เราไม่อยากฝืนไม่อยากพยายามในสิ่งนั้น แต่เราต้องการทำในสิ่งที่เรามีความสุข แล้วเราปล่อยให้ความฝืนความพยายามมัน มันช่างมันให้ให้ให้มันผ่านให้มันไปเหอะ แต่เราขอมีความสุขในตรงนี้ เวลานี้เราจะที่จะทำในสิ่งที่เราชอบที่เราสนใจนะ กลับกลายเป็นว่าในสิ่งที่คุณทำนั้นมันทำให้คุณรู้สึกว่าต่อยอดไปสู่ธุรกิจการงาน หรือว่าได้ทำอะไรกับเพื่อนๆ ได้ทำอะไรใน แบรนด์ตัวเอง หรือเป็น personal ของตัวเองแบบนี้ แล้วทำให้คุณได้ได้มี connection ได้มีการต่อยอดไปสู่ทิศทางของความสำเร็จในในด้านงานอื่นๆ ขยับขยายสาขาการเติบโตนะคะ ที่จะเข้ามาแล้วเป็นความสำเร็จที่ดีมากๆ แต่ก็ต้องระวังนะคะ ก็ต้องระวังอะไรบางสิ่งที่เป็นในเรื่องราวของการคุยการเจรจา หรือว่าในเรื่องข้อสัญญา หรือว่าความไม่น่าเชื่อใจไม่น่าไว้ใจ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใครง่าย สิ่งที่ผิดพลาดไป คุณรู้ว่าคุณจะต้องแก้ไขยังไง ชาวราศีพิจิก เชื่อว่าคุณรู้ว่าคุณจะต้องแก้ไขยังไง แล้วก็ เด็กถือไม้เท้า คุณกำลังถูกกระตุ้นด้วยการสร้างพลังในตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แน่นอนค่ะ คุณไม่ยอมแพ้ การที่ไม่ยอมแพ้ การเดินหน้าสู่ความสำเร็จที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรักครั้งใหม่นะคะ การเติบโตในงานธุรกิจสิ่งใหม่ หรือโอกาสที่จะได้คว้าในสิ่งสิ่งนั้นสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องราวตื่นเต้นทำให้คุณรู้สึกว่าโห มันเป็นช่วงเวลาจังหวะที่คุณรู้สึกว่ารอคอยมานานแสนนานเหลือเกินนะคะ กับสิ่งที่มีคุณค่าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และอิสรภาพทางชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นสวยงามมากๆเลยนะคะ เลือกและตัดสินใจกับหัวใจของตัวเองอย่างตรงไปตรงมานะคะ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้กันว่าอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพิจิกอีก ขอพลังงานชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคม Strength ความแข็งแกร่งนะคะ Infinity ราชาเหรียญขึ้นสองใบ ถ้าได้พบรักคุณจะเจอความรักที่มั่นคง ความรักที่มีแต่คุณเท่านั้น ถึงแม้จะดูเรียบเรียบนิ่งๆ เรียบง่าย มาช้า แต่มั่นคงรักเดียวใจเดียว เป็นความรักที่ส่งเสริม แล้วก็ทำให้คุณได้เห็นคุณค่าในตัวเอง และทำให้คุณรู้สึกว่าคนที่เขาจงรักภักดี แล้วก็เป็นคนที่รักคุณคนเดียว offer support คุณนั้นเป็นยังไงนะคะ ถึงแม้จะเดิมๆซ้ำๆแต่มั่นคงจริงๆนะคะ รักคือรักใช่คือใช่ และนี่คือ successful ของความสำเร็จจริงๆ คุณกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวด้วย ด้วยลำแข้งของตัวเองจริงนะคะ กว่าที่จะได้เงินมากว่าจะได้งานมากว่าที่จะได้เติบโตมา คุณต้องอดทนมากนะคะ คุณเป็นผู้นำ คุณคือความสำเร็จในตัวตนของตัวคุณเอง คุณกำลังใช้ทรัพย์สินอันมีค่าที่เป็นคุณนี่แหละ สร้างสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริง ให้กลายเป็นจริง ให้มีความสุขอย่างมีคุณค่าจริงๆ ให้มีความสุขแบบทุกๆวัน ยั่งยืนตลอดไปตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะคะ สวยงามมากๆ คุณจะมีการเติบโตในเรื่องของการเงิน แล้วก็การเติบโตในอิสรภาพของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะมีทรัพย์สิน คุณจะมีบ้าน คุณจะมีรถ คุณจะมีการเดินเดินทางนะคะ เดินทางเดินทางไกล หรือว่าทำธุรกิจการงานไปสู่อิสรภาพของชีวิต แปดเหรียญเกิดขึ้น ห้าดาบเกิดขึ้น แล้วก็ The World เกิดขึ้นนะคะ แปดเหรียญคือการใส่ใจ การใส่ใจ การ ศึกษาหาข้อมูล การใส่ใจตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองนะ สิ่งที่คุณโฟกัสคือการเงินนะ การเก็บเงิน การเก็บเงินหมื่น เงินแสน เงินล้าน การลงทุน การทำธุรกิจ หรือว่าการนำสิ่งที่ตัวตนของคุณมี Strength กับราชาเหรียญ ต่อยอดไปสู่สิ่งอื่นนะคะ ทำให้มีรายได้ จ็อบ งาน จ็อบขึ้นมา รายได้อื่นๆขึ้นมา หรือว่าได้ไปสู่อิสรภาพทางความสุขของตัวเอง เหมือนกับว่าทำงานหนักแล้วก็ถึงเวลาที่จะได้ออกไปเฉลิมฉลองท่องเที่ยวปลดปล่อยนะคะ เดินทางท่องเที่ยวรอบโลกหรืออะไรแบบนี้ หรือว่าถึงเวลาที่ได้เป็นเจ้านายตัวเองแล้วนะคะ เป็นทำงานฟรีแลนซ์สู่อิสรภาพแบบนี้ หรือว่าได้ทำในสิ่งที่ฝันและตั้งใจ หรือว่าได้เคลียร์กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รอคอย หรือว่าได้ปลดปล่อยกับอะไรบางอย่าง แล้ว แล้วก็สู่อิสรภาพเป็นโสดแบบมีความสุขมากๆอะไรแบบนี้นะคะ มันคือ The World มันคือโลกใหม่สิ่งใหม่ๆ เส้นเส้นทางใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความสุขสนาน การเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณกำลังเจอ อาจจะได้เจอความรักที่ ทำให้คุณรู้สึกว่าเปิดโลกเปิดประสบการณ์ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่ารอคอยการเคลียร์ หรือว่ารอคอยการสื่อสาร หรือว่ารอคอยการเผชิญหน้าพบเจอกันกับ กับคนที่ยังไม่เคยเจอ หรือว่าความจริงกำลังจะปรากฏเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ หรือคุณอาจจะได้พบเจอพบรักกับการเดินทางเดินทางไกล การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่ากำลังรอที่จะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์กับใครบางคน หรือ นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกไปว่าสู่อิสรภาพจริงๆ เพราะว่า The World มันเป็นสิ่งใหม่ๆ มันคือสิ่งใหม่ มันคือความสุขสนาน ความรื่นเริง ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ให้คุณได้คว้าโอกาสนั้น ให้คุณได้เริ่มต้นในสิ่งสิ่งนั้น ความรัก การงาน การเงิน การเดินทาง อิสรภาพทางความคิด อิสรภาพทาง ทางศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียนะ ที่จะนำพาคุณไปสู่ในทิศทางของการเปลี่ยนแปลงด้วย Temperance การโยกย้ายสู่อนาคตที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม อาจจะเป็นการโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะคะ บางท่านอาจจะมีจุดหมายใหม่ เป้าหมายใหม่ เป้าหมายที่ใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นราชินีไม้เท้าเชื่อในตัวตนของคุณ เชื่อในแสงสว่างในตัวตนของคุณ คุณมีไม้เท้ากายสิทธิ์ คุณสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างเลยทีเดียว คุณสามารถที่จะ หาความรู้ความสามารถ คุณสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันด้วย เพราะคุณเก่งมากๆ นี่คือราชินีเหรียญที่ออกมายืนยันกับความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ คุณค่าและทรัพย์สิน การงาน แล้วก็การเติบโตมากๆเลยนะคะ และนี่คือ แปด ถ้วยเกิดขึ้น สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะมา และสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คุณจะทิ้งไว้เดินหน้าสู่แสงสว่างของชีวิตที่ดีกว่า และนี่คือสองไม้เท้า เห็นไหมคะ คุณกำลังเดินสู่อนาคตที่ดีกว่า อนาคตแห่งการโยกย้าย การเดินทาง เดินทางไกล คุณทิ้งไว้กับอะไรที่คุณไม่ต้องการ แล้วคุณไปสู่อนาคตแห่งความฝันของคุณ สวยงามมากๆ ขอคำตอบชาวราศีพิจิกค่ะ นี่คือเวล ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ เงินที่จะมาหาคุณ นี่คือคุณจะมีเพื่อนใหม่นะคะ หรือเพื่อนสนิทของคุณจะติดต่อมาหาคุณ หรือคุณกำลังได้ทำกิจการทำธุรกิจกับเพื่อน การงานนะคะ หรือว่าได้งานใหม่จากเพื่อน ได้งานใหม่ตำแหน่งใหม่จากเพื่อน หรือว่าสิ่งใหม่ๆที่มาจากเพื่อนนั่นเองนะคะ หรือการทำธุรกิจด้วยกัน และนี่คือความรักอาจจะได้เพื่อนสนิทมาเป็นคนรักความรักนะคะ Financial ค่ะ การเงิน โฟกัสการเงินนะคะ การวางแผนในเรื่องของการเงิน หรือว่าระวังปัญหาเรื่องของการเงินที่จะเกิดขึ้น เงินทองไม่เข้าใครออกใครนะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายนะคะ หรือว่าระมัดระวังเรื่องของการใช้เงิน You are on the right path นะคะ เป้าหมายของคุณถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจ คุณมาถูกทางแล้ว ขอให้ลุยเต็มที่ Peace and Harmony ความสุขความสงบภายในใจของคุณจะทำให้คุณได้ใกล้เข้าถึงเป้าหมายของคุณและ connect กับจิตวิญญาณของคุณมากขึ้น การเดินทางสั้นๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ และนี่คือความรักกำลังจะเดินทางมาหาคุณ จะมีความรักเดินทางมาหา จะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น จะมีจ็อบใหม่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ จ็อบใหม่งานใหม่ที่กำลังจะเข้ามาชาวราศีพิจิก และนี่คือ A year from now หนึ่งปีนับจากนี้ไม่ต้องกังวลกับคำว่า หนึ่ง ปี เพราะว่ามันไม่นานขนาดนั้นเร็วมากเลยกับช่วงเวลา หนึ่ง ปีนะคะ จากนี้ไปนับ หนึ่ง ปีสิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจการโยกย้ายการ plan แล้วก็ say yes นะคะ คุณกำลัง say yes ใช่ค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จ forgiveness ค่ะ คุณอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว หรือว่าคุณอาจจะได้เดินทางไหว้พระขอพร หรือว่าสิ่งที่คุณรอกำลังเกิดผลสำเร็จเกิดขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังดลบันดาลนำพา สิ่งดีๆ ความสุขและทิศทางใหม่ๆของชีวิตมาให้กับคุณ You already คุณพร้อมแล้ว ลุยนะคะ สวัสดีค่ะ